โอ้ แรงจัด สวัสดีครับ อยู่ผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้พามาชม HINOMOTO นะครับ CX16 นี่ก่อนอื่นจะบอกอะไรก่อนมานี่กัน เปิด วันนี้จะรีวิวเร็วนิดนึงครับฝนมาแล้วตกแล้วด้วย นี่ คันนี้เป็น KUBOTA นะครับ KUBOTA อ่านเลย ก็คือ HINOMOTO ครับ ซื้อลิขสิทธิ์ของ KUBOTA ไปนะครับคันนี้ ไปใช้ในแบรนด์ของ HINOMOTO แต่จริงๆแล้วคือ KUBOTA ทั้งลำเลย ต่างกับ KUBOTA แค่สติกเกอร์ครับ เพราะฮิโนเขาซื้อลิขสิทธิ์ไป คันนี้อ่ะเล่าสเปคเครื่องยนต์ 3 สูบ four wheel เก่าญี่ปุ่น 16 แรงนะครับ เครื่องไม่ต้องเผาหัวละ แล้วก็ ไล่มาจากด้านหน้าเลยแล้วกัน ผมก็รีบๆวันนี้ฝนตก นี่คันนี้สีเดิมนะครับ สีไม่เคยทำ four wheel ยางนี่มีแตกลายงานหน่อยตามสไตล์ยางญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็คันนี้ใช้งานมา 1,100 ชั่วโมง ครับฝนก็จะเริ่มหยดละ 1,100 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยกหางวางหาง low high ถังน้ำมันอยู่ด้านหลังนะครับคันนี้ ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือ นี่ครับ มีแขนมาแล้วเรียบร้อย ท่านใดเอาไปตัดหญ้านะครับ เพิ่งมีโอกาสได้รีวิวรถลงเพจแบบจริง ๆ จังๆนะครับคันนี้เพราะว่ามาทีไรแล้วไปตลอดเลย นี่ก็มาใหม่ๆเลยครับ มาเพิ่งล้างเสร็จ วันนี้เลย ผมก็เลยรีบเอาลงวันนี้ เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิวอีกเดี๋ยวจะไปก่อนซะอีก PTO มีทั้งหมด 3 เกียร์นะครับ เดินหน้า 3 เกียร์และความพิเศษของเขาคือ PTO เนี่ยสามารถ ถอยหลังได้อีก PTO สามารถถอยหลังได้อีกคันนี้ก็ไม่ต้องไปแปลงแขนนะครับ ไม่ต้องเสียค่าแปลงแขนมีแขนแปลงมาแล้วเรียบร้อย ประมาณนี้ แล้วก็ยังมีระบบเลี้ยวแคบอีก เวลาเราใส่ four wheel ใส่ slow นะครับ เราเลี้ยววงเลี้ยวมันจะแคบแคบมาก เดี๋ยวผม ลองให้ดูเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไม่ต้องเผาหัวนะครับ ดับก็ดับกุญแจ เครื่องนี้มากใครหาไปตัดหญ้านะครับ ราคาผมแจ้งไว้ก่อนเลย 89,000 บาท ราคานี้ถูกมากเลยครับเนี่ยได้ตามที่เห็นเลย ฟืนไฟเช็คให้หมดติดหมดนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยว ไฟหน้า เบาะใหม่แบตเตอรี่ใหม่ นี่ มาเดี๋ยวผมลองขับไปดู ลงเลย เครื่องเกียร์ท้ายนิ่มๆเงียบๆครับผมไม่หอนไม่ดังนะ โฟวินใช้งานได้ทุกระบบนะครับ เย็นๆแล้วรถก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ โอ้ แรงจัด อันนี้เหยียบเบรกข้างเดียวนะครับปึ๊บ มันก็จะเลี้ยวไวหน่อย อ่ะประมาณนี้ ฝนตกแล้ว คล่องตัวนะครับนี่มาดูนี่ หาง ระบบหางยกขึ้น ลง นี่ครับขึ้นลงปรับลงช้าเร็วได้ แล้วก็ PTO มาดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะนับเกียร์ให้ดูนะ1ช้า2ไวขึ้น3ไว ดูนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนทิศทางการหมุนบ้าง เห็นไหมอันนี้หมุนกลับทาง เห็นไหม จะหมุนกลับทางนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับคร่าวๆสเปคเครื่องยนต์ ก็3สูบ4วิน ดับเครื่องดับกุญแจนะ ดับกุญแจสตาร์ทก็เพียงเหยียบคลัตช์ครับสตาร์ท ง่ายมาก ประมาณนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้ KUBOTA CX 16 KUBOTA เป็นจริงๆเป็น HINOMOTO ครับ คือ HINOMOTO ซื้อลิขสิทธิ์ไปผมจะติดปากเรียก KUBOTA ก็คือมันก็คือ KUBOTA นี่แหละ แต่ใช้ในแบรนด์ของ HINOMOTO 16 แรง 3 สูบ 4 วินนะครับ 89,000 บาท ราคานี้ไม่แพงครับ ราคานี้ไม่แพง มีแขนมาให้เรียบร้อยไปถึงใส่หางตัดหญ้าได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่จะเพิ่มใบดันหน้าอะไรเงี้ย โทรหาเราได้เลย 0822388443 นุรถไถมือสองครับ ร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับฝากร้านนิดนึงครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่น หรือพวกรถไถฟอร์ดรถเล็กอะไรพวกนี้ครับ เราก็รับซื้อด้วยนะครับ ทั้งซื้อและขาย วันนี้ ฟ้าฝนไม่เป็นใจครับฝนสำหรับผมนุรถไถมือสองวันนี้ขอตัวลาไปก่อน มีอะไรติดต่อมาเลยครับ 0822388443 เบอร์ขึ้นอยู่ด้านบนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ